สวัสดีครับสวัสดีครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมสวัสดีคุณลูกค้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมผมแซมนะวันนี้วันที่1กุมภาพันธ์นะครับผมแซมจะพามาดูโกดังเทพารักนะครับผมก็ตอนนี้ก็รอรถเข้ามานะครับผมตอนนี้โกดังที่เทพรักจะค้นข้างโล่งเลยนะครับผมเนี่ยปกติลานจอดข้างหน้านเนี่ยจะเต็มไปด้วยรถนะครับรวมไปถึง ในโกดังด้วยนะครับรถจะแน่นเลยนะครับไปเดือนที่ผ่านมารถขายไปเยอะมากๆนะครับรอเข้ามาใหม่นะครับรถที่เข้ามาใหม่ก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะยังไ,ไงเดี๋ยวแซมจะอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูเดินเล่นๆกันนะครับคลิปนี้ไม่นานนะยังไงลองถ้ามีเวลาลองดูกันนะครับผมมาเริ่มจาก v ีออก่อนเลยนะครับ v ีออตัวนี้เป็น v ีออ ปี2020นะครับผมนะปี2020รถคันนี้นับแซมแจ้งก่อนนะครับตอนนี้ในเล่มเนี่ยมันจะลงเป็นฟ้าขาวน้ําเงินนะครับผมเป็นรถหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะครับอันนี้คือไปลอกสติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมขายนะครับกลุ่มเนี่ยแซมบอกก่อนนะครับเป็นกลุ่มที่เลขไม่หลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะครับมาให้ดูก่อน ภายในก็จะแบบเแบบนี้ยนะครับผมกลุ่มนี้ไม่น้อยทั้งนั้นนะครับลองดูคันนี้หกหมืนแปดนะครับผมหกหมืนแปดนะมาลองดูสำเนาเล่มก่อนที่แซมบอกมันเป็นหลายสีเนี่ยมันเป็นน้ําเงินดําหลายสเีเป็นสติกเกอร์นะครับอันนี้คือลอกออกแล้วปีสองพันยี่สิบนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวก็จะทยอยปรับสภาพเรื่อยๆนะครับผมให้ดูก่อน ไม่น้อยๆนะครับราคาราคารอ,อนิดนึงนะครับกลุ่มนี้นะสำหรับ v rt, ปีอพ2ี2 0 2 0นะครับกลุ่มนี้นะปี2020นะครับเนี่ยแบบนี้นะอันนี้เพิ่งปรับสภาพมาเลยนะครับผมนะเดี๋ยวแซมต้องแก้เล่มให้นะครับผมเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกมันเป็นรถติดสติกเกอร์จากหน่วยงานหนึ่งแล้วกันนะครับผมขอไม่เอ่ยถึงนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครอยากทราบก็หลังไมมาได้นะ หรือคอมเมนต์มาได้นะเนี่ยเพิ่งเข้ามากลุ่มนี้เข้ามาอีกแล้วนะครับเป็นบานสไลด์นะอันนี้เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่แน่ใจว่าเป็นปีอะไรนะครับเนี่ยเป็นบานสไลด์เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยบานสไลด์นะครับอ่าเนี่ยเปิดได้ซ้ายขวานะครับบานสไลด์แบบนี้นะซ้ายขวาข้างหลังเปิดไม่ได้นะครับนี่ข้างหลังไว้สําหรับแขวน รถเข็นนะครับเดี๋ยวแซมพาไปดูคันที่แซมเตรียมส่งมอบคุณลูกค้ากำลังเดินทางมาจากจังหวัดชนบุรีนะครับนี่คือปรับสภาพลอกสติกเกอร์ให้เรียบร้อยจะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละนี่นะครับนี่อันนี้คือแซมรอลูกค้าเดินทางมารับรถวันนี้นะครับนี่ปิ๊งเลยนะครับสวยงามนะครับนี่นะปิ๊งแบบนี้แหละ อันนี้คือเก็บงานเรียบร้อยแล้วเตรียมส่งมอบนะครับภายในก็เรียบร้อยเลยนะดูอ่านี่คือภายในนะครับสวยงามนะครับผมยังมีให้เลือกอยู่นะครับสำหรับกลุ่มบานสไลด์นะครับผมบานสไลด์นะเนี่ยทั้งแถบเลยนะครับเนี่ยทั้งแถบเดี๋ยวแซมพาไปดูนะมาเริ่มจากตัวนี้ก่อน ไททันนะครับตอนนี้ราคาพิเศษนะครับปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเป็นปี2021นะครับผมออโต้2.4พรีเมียมนะเลขไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นนะครับราคา5 1 9 0 0 0บาทนะครับขับสส่วนขับ4หมดแล้วนะครับเหลือแต่ขับ2นะครับแจ้งก่อนเลยนะครับตอนนี้มีแต่ขับ2นะครับออโต้ขับ2เลขไมล์เริ่มต้นอยู่ 3 4ม0 0งสื่นะครับมีให้เลือกอยู่นะใครสนใจทักมานะหน้ายาวก็มีนะครับผมหน้ายาวคันนี้ปี19นะครับเลขไมล์แ9นเก้าสองคอมมูเตอร์เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ประมาณ8ปดแสนกว่านะครับนี่นะเดี๋ยวแซมก็จะไล่ให้ดูนะครับผมนะครับลองดูเรื่อยๆนะ BM อันนี้เหลือ รู้สึกจะเหลือ9 0 0 0แสนมั้งนะครับคันนี้นะ B M คันนี้9 0 0 0แสนนะครับตัวเนี้ยนะครับตัว M Sport 330 M Sport นะครับอันนี้ขายแล้ว Lexus นะครับอันนี้ขายแล้วนะครับดูไปเรื่อยๆนะอ่าคันนี้เป็น Accord นะครับผม2.0 Hybrid Tech นะครับสำหรับคันนี้นะเลขไม้แปด0มืนนะครับคันนี้นะแปด0มตัวท็อปสุดนะครับคันนี้สีบอลเงินสวยมากนะครับคันนี้แซมเคยถ่ายไว้แล้วล่ะนี่นี่นะให้ดูภายในด้านท้ายนี้แซมไม่ได้เบิกกุญแจมานะครับผมนี่นะเลขไม้แ8ด0 0ืนครคันนี้ราคาอยู่ที่795,000บาท นะครับผม a อ cord 2.0 h y b r i ุไฮบิดตัวท็อปนะครับเจ9 0 0้า้าบาทนะครับนี่สนใจแคปมาเลยนะเดี๋ยวแซมส่งรูปให้ดูนะครับนี่นะ <ไป S 1> มาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ,รรบมาเดี๋ยวแซมพามาดู V ีออนี่นะ V ีออตัวนี้ V ีออปีสอง9นินะครับสำหรับตัวนี้ ตัว e n น r y นะครับปี19เลขไมล์0,000ืนะครับราคา20ง0 0 0เ่นันนะคันนี้นี่นะ<อ>เลขไมล์0,000ื่นนะครับผมมาต่อมาคันนี้ครับผมเป็น c คม r y 2.5นะครับปี19นะครับคันนี้เลขไมล์หน่10,000อง0 0กิโลเมตรนะครับราคา799นะแคมรี่สีขาวมุกนะครับ เดี๋ยวแซมย้อนไปดู CITY ้ก่อนลืมแจ้งราคาเลยนะครับ CITY ้ฮอนด้าซิตี้ที่เทพรักจอดอยู่2คันนะครับผมเลขไม่แป0 0มื่นทั้งคู่นะปี19ทั้งคู่เหมือนกันแต่คันนี้เป็นตัว V ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะครับเลขไม่แป0 0 0ื่นราคา3าม0สนบาทแต่ถ้าตัวนี้เป็นตัว s v พัดเลขไม่แป0 0 0ืราคา3ามแ0 0เจบาทเป็นตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้นะเลขไม่แปดหมื่นเท่ากันนะ บานสไลด์ก็เนี่ยเรียงเป็นตับเลยนะครับปี19ทั้งนั้นนะครับบานสไลด์ราคา1,99,000บาทนะครับนี่นะทั้งนั้นเลยนะใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาดูรถก่อนได้นะครับที่โกดังเทพารักษ์นะครับผมมาต่อมาเป็น Fortuner นะครับอันนี้เป็น2.4 4 w h e e l วิ view, ปี18เลขไม่2,04 0 0นะครับ ราคา,าก็คือจะอยู่ที่7,45,000บาทหรือประมาณนี้แหละนะครับสีเทาดำนะคันนี้รถสวยนะครับตัวนี้ติดจองแล้ว4ประตูออตโต้เตียเดี๋ยวพาไปดูม,มีอีกมีอีกนะเนี่ยส่วนกลุ่มไททันอันนี้กลุ่มนี้คือติดจองนะครับติดจองแต่ยังมีรถอีกเยอะเลยนี่คือก่อนปรับสภาพเนี่ยสติกเกอร์ก็หน่วยงานตามนี้นะครับเนี่ยตามนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นตัวเบนซินนะครับเบนจูรี่เบนซินนะต่อมาเป็นนี้เป็นหมูป่านะครับรีโวสมาร์ทแคปหน้าหมูป่าปี2020นะครับเลขไม้ก็จะอยู่แสนประมาณ1 0 0 0 0แสนนะครับผมราคา351,000บาทนะครับผมนี่นะมีอีกประมาณสสาคัญน,นะครับจอดอยู่ที่เทพรักเดี๋ยวพาไปดูนะคันนี้ เลขหมาประมาณแสนหมื่นนี่แหละประมาณนี้นะครับสามแสนห้าหมหนึ่งพบาทน,นะครับเดี๋ยวลัดไปดูอีกฝั่งหนึ่งเลยดีกว่านะครับหมดแล้วในโซนของด้านนี้นะครับถัดมาจะเป็นตัว ตัวนี้นะครับเป็นรีโวหมูป่าเช่นกันครับอันนี้เป็นตอนเดียวนะครับอันนี้เป็นแบบตอนเดียวปี2,020นะครับราคาน่าจะอยู่ประมาณ3 0 0แสนนะครับประมาณนะแซมจำราคาไม่ได้นะครับแต่โดยประมาณนี้นะครับเลขไมอยู่ที่แสนสี่นะครับตัวนี้นะหลังคาก็สูงมาก2เมตรกว่านะครับผมอันนี้จะเป็น4ประตูตัวเตี้ยทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวแซมพาไปดูรถสวยๆคันนึงนะไอ้กลุ่มนี้คือ ไม่ค่อนข้างเยอะใม่แสนปลายส0 0แสนนะครับเดี๋ยวแซมพาไปดูเนี่ยทั้งนั้นเลยมาก่อนไปดูคันนั้นมาดูคันนี้ก่อนนะครับเป็น DMAX นะครับผมหน้า v c r อร์นะครับปี2020เลขไมล์ห่0 0สนนะครับราคา2,99,000บาทนะครับสำหรับ v c r อร์ตัวนี้นะแล้วก็มีตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับเพิ่มเติมเป็นอ เอาติส 1.6G ปี10ไม่แน่ใจว่าปี19หรือปี20นะครับเลขไมล์ประมาณแสนสามแสนสี่ราคายังไงเดี๋ยวดูให้อีกทีนึงนะครับเลขไมล์อยู่ประมาณนี้นะครับผม Civic Turbo RS นะครับตัวนี้ปี19ครับเลขไมล์หม่1แสน0นนะครับราคา627,000บาทนะครับสีเทาดำนะครับ เดินดูรอบๆนะครับนตัวเทอร์โบ RS นะนี่นะนี่สวยงามนะครับผม627,000บาทน,นะครับเลขไมล์หน1 0 1 0สนนะครับโคงส้มปี20นะครับสำหรับตัวนี้ Smart Cap หน้าล็อกโคหรือว่าหน้าซัดอีดิชันนะครับราคาประมาณ289 2 9 9ประมาณนี้นะครับเลขไมล์ห6 0่0 0กมกิโลเมตรนะครับตัวนี้นะ สมาร์ทแคปนะครับผมนี่คันนี้รถสวยครับต่อมาเดี๋ยว้ซมให้ดูคันนี้สมาร์ทแคปหน้าหมูป่าตัวนี้เลขไม 1, 23, 000, ล์หนึ่งแสองหมื่นสามพันราคาสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับตัวนี้นะส่วนพวกหัวเดี่ยวมีแคลรี่อบอยแบบนี้ราคาสองแสนเริ่มต้นนะครับสองแสนห้าหมื่นเก้าพันจนถึงสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับขึ้นอยู่กับเกรดรถแล้วก็เลขไมล์นะยังไงดูกันอีกทีน,นึงนะครับ เนี่ยพงกเนี้ยทางนั้นเลยมีสนนี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะมีคันไหนที่แซมแนะนำบ้างนะตัวไหนเนยมาตัวนี้ครับที่แซมแนะนำสีกอทอน,นี้ครับสีเจ็ดหกห้ารถสวยครับเลขไมลหนึ่งแสนหกหมื่นประมาณแสนหกนี่แหละคันนี้นะรถสวยครับรับรอง ราคา3า9 0 0 0บาทนะครับสประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้มีแครรี่บอยนะครับราคา3,99,000บาทปี2019นะครับตัวนี้นะก็มีบานสไลด์อีกเยอะเลยมาเนี่ยกลุ่มหมูป่านี้ยังมีให้เลือกเยอะอยู่นะครับนี่ 5 6 8 0ก็เลขไม้อยู่1 0 0 0แประมาณ1 0 0 0 0แก็คือราคา351,000บาทนะครับเท่ากันนะครับน,นี้เป็นแบบมีแครีบอยด้วยขายเท่ากันนะครับบานสไลด์ส่วนตัวนี้ปี10ปี2โทษครับปี2019นะครับคันนี้หัวเดียวแต่เลขไม้เยอะแหละราคาถูกเลขไม้2 2 0แสน 13,000กิโลเมตรนะแต่ราคา200,000รู้สึก2อ0 0 0 0หรือ2 1 0 0 0 0หนี่แหละนี่นะราคาถูกกว่าเล็กไมอีกนะครับตัวนี้นะนี่นะลองดูลองดูนะนี่นะม,มาต่อมาตัวนี้ลูกค้าน่าจะจองแล้วละ่ะตัวนี้ตัวสีส้มนะครับอันนี้จองแล้วลหะลูกค้า ราคา269เอง Smart ทแคป,ปี19สีส้มเลขกไม้หมื8ลูกค้าจองแล้วเดี๋ยวมีอีก2คันเดี๋ยวแซมพาไปดูเลขกไม้เก้า0 0อันนี้จองแล้วนะจองแล้วนะครับอ่ะพาไปดอูอยู่เรื่อยๆนะครับก็มีบานสไลด์เช่นกันนะครับ อ่าคันนี้ครับเลขไม้เก้าหมื่นนะครับเก้าหมื่นสองแสนหกหมื่นเก้าปีสิบเก้านะครับสมาร์ทแคปนะแล้วก็มีคันหนึ่งที่แซมแนะนำอีกคันหนึ่งตัวหน้าหมูป่านะครับปีสองพันยี่สิบ ตัวนี้ครับผมนี่หน้าแบบนี้แหละราคาไม่แรงครับ2อง0 0 0แป้าพนเท่านั้นเองเนี่ยสองคันเนี่ยปี20นะครับตอนเดียว2อง0ส0แาพเนี่ยสองคันเนี่ยนะครับนี่นะประมาณนี้นะนี่รถตอนนี้ค่อนข้างโล่งเลยนะครับผมเดี๋ยวถ้ารถ เข้ามาเพิ่มเติมแซมจะรีบทำคลิปลงช่องให้ลูกค้าลองดูเลยนะครับผมตอนนี้รถโล่งมากทั้งที่โกดังเทพรักษ์แล้วก็ที่โกดังบางนานะเนี่ยโล่งหมดเลยนะครับราคาที่แซมแจ้งบางทีอาจจะผิดพลาดตรงไหนแซมต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะไม่ตรงเนาะเพราะว่ารถมันเยอะแซมว่าจาได้ไม่หมดนะครับผมราคาที่แจ้งถ้าซื้อเป็นเงินสดไม่มีบวกแบตเพิ่มเติมแล้วนะครับผมไม่มีเก็บแบตเพิ่มเติมแล้วนะ ซื้อสดก็เสียแต่ในส่วนค่าโอนกรรมสิทธิ์2,700บาทนะครับผมนี่นะอันนี้เป็นพวกโฟร e วิติดจองหมดแล้วนะครับผมในลูกค้าจองแล้วนะครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตสต็อกเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมเนี่ยสีส้มคนนี้จองไปแล้วไม่ทันนะครับผมไม่เป็นไรมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมเสียด้ครับไม่แปดหมื่นแปดปีสิบเก้าเลขไม่อยู่แปดหมืนแปดราคาสองแสนหมื่นเก้าันบาทนะครับผมเนี่ยก็ v o อ s are, เนี่ยนะ่าสนใจนะครับเดี๋ยวรอราคานิดนึงปี2 0 2 0จบปี2021นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะลืมแจ้งนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยรับชมคลิปวิดีโอของแซมนะรถของแซมเป็นรถหมดสัญญาเช่าของอัคาเนนะครับรถทุกคันไม่มีพลิกความไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อโครงสร้างตัวถังไม่มีกอไม้แน่นอนนะครับผมซื้อสดไม่มีบกแวดนะครับผม ใครสนใจยังไงก็โทรหาแซมได้นะครับเบอร์เดิม0 6 3 5 4 3 6 9 2นะครับ0 6 3 5 4 3 6 9 2นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ